สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มากันในคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าอยากดวงดีขึ้นต้องฟังคลิปนี้ คลิปนี้เราพักการดูไพ่ยิปซีไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้คลิปที่หมอบิวจะทำจาก Intuition เนี่ย จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เอาล่ะ หลายๆคนอยากดวงดีขึ้น หมายถึงว่าโอเคอยู่แล้ว แต่อยากดีขึ้นกว่านี้ และก็มีอีกหลายๆท่านที่กำลังเผชิญชะตากรรมที่เรียกว่าดวงตกดวงไม่ดีนะคะ อยากก็มาฟังคลิปนี้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะนำเอาไปปรับใช้ ก็เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิปนี้หมอบิวถ่ายทอดจาก Intuition และประสบการณ์ตรง และจากการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเท่าที่ชีวิตนี้เคยศึกษามานะคะ อาจจะมีคนที่เก่งกว่าหมอบิวเยอะแยะมากมายเลย แต่ก็ขอนำเสนอในแง่มุมที่หมอบิวมีความรู้ก็แล้วกันนะคะ หากว่ามีเพื่อนคนไหนนะคะ สมาชิกท่านไหนที่มีความรู้มากกว่าที่หมอบิวบอกวันนี้ก็สามารถนะคะที่จะคอมเมนต์นะคะ เอาไว้ที่ในช่องคอมเมนต์ของใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะ ถ้าคุณอยากจะดวงดีขึ้นนะคะ จริงๆมันมีหลักใหญ่ใจความอยู่แค่ 3 ข้อเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณต้องตั้ง mindset เอาไว้ก่อนว่าดวงดีขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคว้าได้ ไม่ใช่พอนึกถึงดวงดีขึ้นก็จะนึกถึงสิ่งที่ยากเย็นหรือคุณทำไม่ได้หรอกนะคะปรับจูน mindset เป็นว่าดวงดีขึ้นเป็นสิ่งที่เราคว้าได้ แล้วเรามาดูกันค่ะ 3 ข้อใหญ่ๆนั้นง่ายๆเลยไม่ยากเลยนั้นมีอะไรบ้างนะคะมาดูค่ะ ก็คือข้อที่ 1 นะคะ เก็บรักษาพลังงานบวก ได้ มากกว่านะคะ พลังงานลบ ตรงนี้นะคะ เก็บรักษาพลังงานบวกได้มากกว่าพลังงานลบ เอาล่ะหมอบิวเข้าใจนะคะ แล้วก็รวมถึงชีวิตส่วนตัวของหมอบิวด้วยไม่ได้ เรียกว่ามีพลังงานบวกหรือบวกได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ แต่สิ่งสำคัญถ้าเราอยากจะทำให้เราดวงดีขึ้นนะคะ เราต้องมีวินัยนะคะ หรือช่วยตัวเองอะค่ะ ในการที่จะเก็บรักษาพลังงานบวกให้ได้มากกว่าลบ เอาเป็นว่าวันหนึ่งนะคะ โจทย์ของเราคือ 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นโจทย์ที่ตั้งไว้แต่ละวัน 3 ข้อนี้ 3 ข้อนี้ 1 วันเอาไปปรับ 1 วันเอาไปปรับทำนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นรูทีนของเราไปเอง แต่ว่าเป็นรูทีนด้านจิตวิญญาณเนาะ ทีนี้ค่ะ พลังงานบวกได้มากกว่าพลังงานลบ เอาเป็นว่า ดูว่าวันหนึ่งพลังงานบวกต้องชนะพลังงานลบ ถ้าบวกได้มากกว่าก็จะดีขึ้นไปเท่านั้น ทีนี้มาดูกันนะคะว่าวิธีเสริมไอ้พลังงานบวกตรงเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะหมอบิวก็จะย้อนมาตรงนี้นะ วิธีที่ทำให้พลังงานบวกในชีวิต มีได้มากกว่าพลังงานลบ เช่น ฟังเรื่องที่ดีและมีประโยชน์นะคะ ฟังนะคะ ฟัง อ่านนะคะ ดูนะคะ ใช้ภาษาของเรานะคะ ฟัง อ่าน ดู เรื่อง ที่ ดีต่อใจ และเป็นประโยชน์ค่ะ นี่คะนะก็คือแต่ละวันเนี่ยถ้าเราฟังอะไรแล้วไม่สบายใจอย่าไปฟังเราฟังอะไรแล้วไร้สาระก็อย่าไปฟังใช่ไหมคะเราอ่านอะไรแล้วไม่สบายใจก็อย่าไปอ่านเราดูเราเสพข่าวหรือเรารับรู้เรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็อย่าไปดูมันนะฟังอ่านดูใช้ภาษาให้เป็นเรื่องที่ดีต่อใจและเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ก็ได้นะคะเป็นองค์ความรู้ต่างๆความรู้สำหรับการไปพัฒนาตัวเองนะคะไปพัฒนาเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ได้นะคะให้ฟังแบบนี้นะนี่เป็นพลังงานบวกนะคะต่อไปข้อที่2ของพลังงานบวกคือconnect กับธรรมชาติอะค่ะ connect นะคะหรือว่าเชื่อมต่อ กับธรรมชาติ nature เลยนะคะconnect หรือเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะไปเรียกว่าอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนาะอยู่ใกล้ๆภูเขาลำธารแสงแดดจัดเป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะต่อไปค่ะ มีหิน คริสตัล ของบูชา ของมงคล เสริมมากๆ หินคริสตัลของบูชาของมงคลต่างๆนะคะเอาไว้เสริมพลังงานบวกค่ะ จัดอยู่ในการเสริมพลังงานบวกนะคะของพวกนี้เพราะว่ามันเสริมจิตใจเราให้พอเราบูชาหรือมีของพวกนี้มันเสริมให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังพอจิตใจมีพลังมันก็ก่อเป็นพลังงานบวกนะคะนี่ไม่ยากแล้วใช่ไหมคะแต่ละคนมีกันอยู่แล้วทั้งนั้นเลยบางคนของบูชามีเยอะเลยของมงคลมีเยอะหินก็มีแล้วคริสตัลก็มีแล้วแต่ประเด็นคือคุณได้ไปเชื่อมกับสิ่งเหล่านี้ไหมและคุณรู้ว่าเขานั้นมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะคุณสมบัติของเขาเหล่านี้นะคะเสริมพลังใจของคุณให้มันกล้าหาญให้มันมีแรงใจเพราะฉะนั้นก็ไปกลายเป็นเสริมพลังงานบวกมี3ข้อนะคะอ่ะต่อไปเห็นไหมคะนี่ข้อที่1แล้วก็รายละเอียดจบแล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวหมอบิวลบก่อนแล้วเราไปกันที่ข้อที่2กัน อ่ะต่อไปนะคะไปข้อที่2กันบ้างค่ะข้อที่2พูดถึงเรื่องของง่ายๆมากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนนะคะทำอยู่แล้วค่ะข้อที่2นะคะ เกาะกระแสสว่าง จากพลังงานบุญนะคะ และการสวดมนต์ นะคะ ข้อที่2นี่ง่ายมากค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในการแก้กรรมเก่านะคะ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในกระบวนการการแก้กรรมเก่า นะคะ ช่วยลดทอนกรรมเก่าได้นะคะ นะไอ้กรรมเก่าเนี่ยนะคะ มันมาทั้งอดีตชาติ กรรมเก่านะคะ มันมาได้ทั้งอดีตชาติและก็ปัจจุบันชาติ ชาตินี้ในตอน กว่าเราจะมามีเนี่ยเราเคยทำผิดพลาดอะไรมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจจุบันชาติ อดีตชาติคือเรื่องที่เราจำความไม่ได้ ก็รวมเป็นกรรมเก่า เห็นไหมคะเนี่ยกรรมเก่าในทรงอิทธิพลทำให้ดวงชะตาของเราติดขัดหรือมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเกาะกระแสสว่างจากพลังงานบุญ อันนี้นะคะ พลังงานบุญคืออะไร ก็คือการทำบุญทำทานนะคะ ตรงนี้ ทำบุญทำทานทำเป็นกิจวัตรเริ่มตั้งแต่วันละ1บาท มีน้อยก็คือบาทเดียวนะคะไม่มีตังเลยค่ะ ก็ไปดูบุญกิริยาวัตถุ10นะคะ มันจะมีการทำบุญที่ไม่ต้องใช้เงินก็มี แต่ว่าถ้าพอมีเงินแต่เงินมันน้อยจริงๆ ก็เริ่มสตาร์ตตั้งแต่วันละบาท บาทหนึ่งก็คือบุญแล้ว 1 บาท 5 บาท 10 บาท 9 บาทได้ทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าทำให้เป็นกิจวัตรทุกวันต้องได้ทำบุญนะคะ วันละ 1 บาทเป็นอย่างต่ำนะคะ แต่ถ้า 1 บาทไม่มีจริงๆ ก็ให้ไปศึกษานะคะ พิมพ์ลงไปใน Google ว่าบุญกิริยาวัตถุ10 มันจะมีอีกหลายข้อเลยค่ะ 3-4 ข้อที่เป็นการสร้างบุญเหมือนกันโดยไม่ต้องทำบุญนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยหมอบิวอยากให้สละแบบจาคะนะต้องสละเป็นเงินออกไปนะคะก็ทำบุญทำทาน เกาะไว้ทุกวัน เกาะไว้ทุกวัน ทีนี้การสวดมนต์นะคะ ทีนี้การสวดมนต์เนี่ย ถ้าใครที่มาดูตรงนี้แล้วไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะคะ นับถือศาสนาอื่นๆ เช่นคริสต์ มุสลิม ก็จะมีการ chanting ใช่ไหมคะ ในแบบของคุณคือการสวดอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้านะคะ ก็สามารถที่จะ chanting ไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นชาวพุทธที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็การสวดมนต์เลยนะคะ เพราะว่ามนต์เนี่ย การสวดมนต์เนี่ยการเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ การร่ายมนต์เป็นการร่ายคาถาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราไม่ได้พูดภาษาธรรมดานะคะ เราพูดภาษาแบบศักดิ์สิทธิ์เป็นการสวดนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้กระแสสว่างที่เราจะได้เพื่อมาลดทอนกรรมเก่าเนี่ยจะได้มาจากการทำบุญหรือทำทานแล้วก็การสวดมนต์นะคะการสวดมนต์เนี่ยทีนี้ประโยชน์ของการสวดมนต์เนี่ยในขณะที่สวดมนต์เนี่ยจะทำให้เราเกิดความสำรวม นะคะสำรวม กาย วาจา แล้วก็ใจไปด้วยนะคะแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกมันจะสงบขึ้นนะคะพอสงบขึ้นเนี่ยจะเกิดปัญญาตามมานะคะสงบแล้วมีสติแล้วตรงนี้ก็คือสตินะสงบสติปัญญาพอเรามีปัญญาเนี่ยเราจะคิดหาลู่ทางออกว่ากับปัญหาชีวิตของเราตอนนี้เนี่ยเราควรจะทำอย่างไรก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะคะแบบนี้อ่ะต่อไปกันมาข้อ2จบแล้วค่ะต่อไปลบอีกแล้วไปที่ข้อสุดท้ายกันเห็นไหมคะการทำให้ตัวเองเนี่ยดวงดีขึ้นนะนะ mindset ที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นบอกไม่ยากเป็นสิ่งที่เราคว้าได้เป็นเรื่องที่ฉันคว้าได้เป็นเรื่องที่ฉันสามารถเข้าถึงได้เลยนะคะดวงดีขึ้นนะคะประมาณนี้นะจะได้แบบไม่ต้องแบบรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องที่ยากเย็นสำหรับเราไม่ใช่เลยค่ะนะต่อไปข้อที่3ข้อสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้ก็คือการปรับพฤติกรรม การปรับพฤติกรรมนะคะปรับการกระทำพฤติกรรมหรือว่าการกระทำนี้เขาเรียกกรรมใช่ไหมคะนะภาษาอังกฤษก็คือเป็น action หรือว่ากามาก็ได้ ใช่ไหมคะนะ action หรือกามาก็ได้นะพฤติกรรมคือกรรมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าที่เราทำอะไรไว้แล้วเนี่ยที่ทำต่างๆลงไปผ่านอะไรบ้างคะผ่านนะคะ กาย วาจา ใจมโนกรรม3นะอันนี้มโนกรรม3ใช่ไหมคะ วจีกรรมนะคะมโนกรรมนะคะกายกรรม กรรม3นะเขาเรียกว่ากรรม3นะคะ นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างๆเนี่ยที่เราทำไปแล้วทั้งในอดีตชาติฝั่งอดีตชาติฝั่งอดีต ฝั่งปัจจุบัน แล้วก็ไปที่อนาคตมันส่งนะคะอันนี้เขาเรียกว่า timing ของเวลาใช่ไหมคะมีอดีตตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นอดีตแล้วอดีตชาติก็คืออดีตอีกปัจจุบันคือวันนี้ อนาคตคือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจะปรับดวงให้ดีขึ้นข้อที่3ที่แบบเราละเลยก็ไม่ได้เลยก็คือปรับที่พฤติกรรมหรือการกระทำของเราอะไรที่ผิดอยู่ไม่ถูกต้องต้องแก้ไข นะคะผิดศีลหรือเปล่าศีล5ผิดหรือเปล่าศีล5เป็นเครื่องคุ้มครองคนดีเทวดาจะ ดูแลคนที่มีศีล5ดีเราก็ต้องไปดูค่ะว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่าถ้าเราผิดเรารู้ว่าเราผิดเรารีบแก้สิ่งนี้เสียเป็นการแก้กรรมนะคะนะแก้กรรมตั้งแต่วันนี้เลยอนาคตจะได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่แก้ตรงนี้นะคะทำผิดวันนี้สมมุติเราทำผิดวันนี้เลยทำปัจจุบันผลนี้ก็จะส่งไปในอนาคตถูกไม่ถูกในนี้ไม่นับรวมที่ว่าอดีตชาติที่ระลึกไม่ได้นะสมมุติอดีตชาติเคยทำไม่ดีเออนี้ก็รวมกัน คูณ2สิคะนะถ้าอดีตชาติที่ไม่รู้ความเคยทำผิดเอาไว้ด้วยเคยทำไม่ดีเอาไว้อะไรก็ไม่รู้นะคะและปัจจุบันนี้ที่ยังมีสติอยู่แต่ละวันก็ทำผิดด้วยทีนี้กรรมคูณ2ใช่ไหมคะกรรมคูณ2ก็ต่อส่งต่อเนื่องให้เราไปอนาคตเราก็ต้องไปเสวยกรรมที่เราทำเองเพราะฉะนั้น จะทำให้ดวงดีขึ้นก็ต้องปรับที่พฤติกรรมด้วยนะคะปรับการกระทำของเรากายวาจาใจปรับมันไปหมดเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยการปรับพฤติกรรมเนี่ยช่วยให้เราเจริญขึ้นด้วยนะคะ การปรับพฤติกรรมเนี่ยช่วยให้เราเจริญขึ้นด้วยนะคะอย่างถ้าแบบ ไม่ค่อยมีตังค์ขยันมากขึ้นก็ช่วยให้เราเจริญขึ้นหรือรวยขึ้นนะคะ happy ขึ้นนะมีแค่นี้เลยนะคะจาก intuition ของหมอบิวเหมือนแบบทุกคนบอกอ่ะรู้แล้วบางคนบอกรู้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรวันนี้นะคะเรามาแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติกันนะคะหมอบิวมีหน้าที่เป็น lightworker เป็นครูบาอาจารย์มีอะไรหมอบิวก็บอกหมดแหละนะคะใครจะเก่งกว่าหมอบิวก็ยินดีที่จะหมอบิวก็ยินดีที่จะไปฟังคนที่เก่งกว่าแต่เท่าที่ตัวเองมีความรู้วันนี้จัดหมดแล้วค่ะนะขอให้เพื่อนๆนะคะได้ระลึกว่า mindset ดวงดีขึ้นได้นำเอา3ข้อนี้ไปปรับเป็น routine ทุกวันเลยนะคะไปปรับเป็น routine ทุกวันหมอบิวเชื่อว่าประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยก็เห็นผลแล้วค่ะเราทำทุกวันนะคะเราทำทุกวันแก้กรรมติดติดกันทำทั้ง3ข้อทุกวันน่ะคิดว่านะ3 เดือนเนี่ยรู้เรื่องแล้วว่ามีสิ่งที่ดีขึ้นแล้วถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจวบจนลมหายใจสุดท้ายของเรา เราจะเป็นยังไงคะชีวิตเราจะดีชีวิตหลังความตายก็ดีภพหน้าภพวิญญาณอะไรมันดีตามไปหมดด้วยนะคะอานิสงส์ตรงนี้มันจะช่วยให้คุณเนี่ย ดีขึ้นในทุกภพทุกภูมิเลยค่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่กับคลิปไพ่ยิปซีวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ